แย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะ เพลี้ยไฟไรแดงบุกสวนบอนสีของเราแล้วนะคะ จังหวะนี้ โอ้ยน่าขนลุกมากๆเลยค่ะ เราต้องรีบจัดการนะคะ นี่เลยค่ะ แป้งโรยตัวหมานะคะกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงเห็บหมัดนะคะ เราก็จะนำมาโรยที่ต้นบอนสีที่มีเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ โรยไปเลยค่ะ แล้วก็ต้นที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีนะคะ เราก็โรยป้องกันไว้ก่อนค่ะ เพราะเผื่อว่าเพลี้ยไฟไรแดงอาจจะลามไปต้นอื่นได้นะคะ โรยโรยโรยให้ทั่วเลยค่ะ พอหลังจากที่เราโรยแป้งแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องนำต้นบอนสีที่มีเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยออกไปล้างรากนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางค่ะ หรือว่าเราอาจจะแยกไปไว้ตรงที่อื่นนะคะ ให้ไปอยู่ไกลๆบอนสีต้นอื่นค่ะ เพื่อป้องกันเพลี้ยลุกลามไปต้นอื่นนะคะ เพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องรีบจัดการนะคะ ไม่งั้นเนี่ยพอเพลี้ยมาเกาะต้นบอนสีนะคะ ก็ทำให้มันดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ ดูดทำให้มันบอนสีเนี่ยเหี่ยวแห้งนะคะ การแบะการล้มนะคะ ถ้าหากว่าเจอเพลี้ยไฟไรแดงแล้วเนี่ยต้องดูเลยนะคะว่าลามไปต้นอื่นๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็จัดการโรยแป้งให้หมดเลยค่ะ อย่าปล่อยไว้นะคะ ไม่งั้นบอนสีของเราเนี่ยก็จะไม่งามนะคะ แล้วก็ไม่สวยค่ะ ถ้าเราเจอเพลี้ยเร็วเนี่ยเราก็รีบจัดการนะคะ แล้วบอนสีของเราเนี่ยก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็มาแบ่งปันเทคนิควิธีการดูแลบอนสีให้เพื่อนๆชมค่ะ คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นบอนสีต้นไหนหรือเทคนิคอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ